你好 สวัสดีค่ะ วันนี้หมูแดงจะมาสอนวิธีการเพิ่มแป้นพิมพ์ภาษาจีนในมือถือกันนะคะ มือถือของหมูแดงจะเป็น iPhone ค่ะ เป็นระบบ iOS นะคะ แต่เพื่อนๆที่ใช้ Android นะคะ ก็สามารถฟังได้ น่าจะไปปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ โอเค หยิบมือถือกันมาเลย เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ ตึ้ง เลื่อนลงมานะคะ เลือกที่คำว่าทั่วไป กดค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เห็นคำว่าวันที่และเวลา และมีคำว่าแป้นพิมพ์นะคะ เลือกตรงแป้นพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็จะมีคำว่าแป้นพิมพ์ที่มีตัวเลข 3 ของหมูแดงเนี่ยจะมีแป้นพิมพ์อยู่แล้ว 3 แป้น กดเข้าไปจะเห็นว่าแป้นที่มีอยู่แล้วก็คือภาษาไทย อังกฤษนะคะ แล้วก็อีโมจิค่ะ เราก็ไปเพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป เลือกภาษาจีน กดลงมาค่ะ ภาษาจีนก็จอจานอยู่ล่างคอควายเจอแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จีนดั้งเดิมแล้วก็จีนประยุกต์ เลือกจีนประยุกต์ค่ะ แล้วก็กดเลือก 2 แป้นนี้ pinyin บรรทัดแรก แล้วก็ลายมือเขียนนะคะ กดแล้วติ๊กถูก กดเสร็จสิ้น ได้มาแล้วค่ะ เป็นแป้นพิมพ์จีนที่เป็น pinyin นะคะ แล้วก็ลายมือเขียน เผื่อว่าบางทีเราไปเจออักษร แล้วเราพิมพ์ pinyin ไม่เจอสักทีนึงนะคะ เราก็กดวาดรูปเขียนอักษรตาม แล้วก็เลือกตัวอักษรที่ใช่ที่สุด ต่อจากนั้นค่ะ หมูแดงจะมาสอนวิธีการหาคำศัพท์ ว่าตัวจีนนะคะที่เราสงสัยเนี่ยแปลว่าอะไร หรือว่าออกเสียงยังไง เผื่อว่าสงสัยว่าภาษาจีนในอีบุ๊กที่หมูแดงเขียนนะคะ หมูแดงแปลถูกหรือเปล่า เสียงที่เขียนให้เนี่ยออกเสียงถูกหรือเปล่า เรามาลองดูกันค่ะ เอาคำนี้นะคะ นี่คำนี้เลยนะ จะไม่ออกเสียงให้ฟังเดี๋ยวรู้ <laughs> ไปที่แอปนะคะ แปลภาษา หน้าตาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นก็กดค้างตรงรูปโลก กดค้างแล้วก็เลือกแป้นพิมพ์ภาษาจีน พิมพ์นะคะ ตามนี้ ZHI TONG เราก็จะเห็นว่ามีตัวอักษรที่เหมือนกับที่เราต้องการ พิมพ์ต่อค่ะ YAO ได้แล้ว แปลว่า painkiller ไปเปลี่ยนตรงภาษาอังกฤษข้างบนนะคะ เลือกเป็นภาษาไทย ได้แล้วค่ะ ยาแก้ปวด ทีนี้ก็แสดงว่าที่หมูแดงพิมพ์น่ะ ที่หมูแดงให้ความหมายเนี่ยถูกแล้ว โอเค เชื่อถือได้ จากนั้นนะคะ อยากรู้ว่าออกเสียงยังไง ด้วยวิธีที่ถูกต้อง ถ้าคนไหนอ่าน pinyin ได้นะ อ่านตาม pinyin เลย เพราะว่าจะเป็นการออกเสียงที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็ถ้าคนไหนอยากฟังเสียงที่ถูกต้องตามต้นฉบับอะค่ะ กดตรงนี้นะคะ ที่มีรูปลำโพง กดฟังเสียงเลย
止痛药。
จื่อท่องเย่า โอเค แสดงว่าที่เหมือนในเขียนภาษาไทยเนี่ยใกล้เคียงแล้วนะคะ จื่อท่งเย่า แปลว่ายาแก้ปวด โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ ที่ยังไม่มีแป้นพิมพ์ภาษาจีน หรือบางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องไปหาความหมายภาษาจีนได้จากไหน แล้วก็ยังนำเทคนิคนี้ค่ะ เอาไว้หาคำศัพท์ภาษาจีนเพิ่มเติม ตอนที่อ่านหนังสืออีบุ๊กหมูแดงนะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าคำนี้เดี่ยวๆอะค่ะ แปลว่าอะไร เราก็สามารถใช้วิธีนี้ค่ะ ในการหาศัพท์ได้เลยนะ โอเค วันนี้จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ